ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้อยู่กับรายการ The Dark นะครับ วันนี้ครับเรามาช่วยผู้เล่นใหม่นะครับผมก็ เริ่มแรกเนี่ยเราอยู่ที่คาวาร่านะครับแล้วมีผู้เล่นใหม่2คนนี้นะครับ คุณเพลเยอร์และคุณ บาโวนะครับผมก็ไปอยู่ที่เมืองเข้ามาเมืองคาวาร่า
ขายเบียร์นี่ราคาขาย
นะฮะ
ครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้2,500ต่อชิ้นครับผม
นี่ครับ
2,500
ชมหน้าหัวหน้าของเรานะครับผม ก็เป็นคนริเริ่มในการช่วยผู้เล่นนะครับ
เวลาจะดูราคาของก็กด Y นะครับ แล้วไปที่มุมขวาล่าง เขียนว่า Market อ่ะ สามารถดูราคาได้
อ๋อครับครับ
ตอนแรกเนี่ยมีผม
ได้ครับแต่ผมเอาคุณแซมไปขายหั่นเป็นชิ้นๆเลย
ตอนแรกเนี่ยผมมีผมกับหมออยู่2คนนะครับ ที่ช่วยผู้เล่นใหม่แล้วคราวนี้ อยู่สักพักหนึ่งก็มากันเพียบเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น NS
อย่านะผมไม่ผิดนะ
ตำรวจหรือหมอนะครับผม
อะไรครับ เวลาลุกมัน
มีแท็กซี่มาด้วยครับ
หลุดออกมา เออ
ก็นี่เป็นการร่วมมือกันนะครับ
ผมก็ไม่ผิดเหมือนกัน ผมก็ไม่ผิด
แต่ผมต้องส่งคุณแซมไปห้องดับจิตแล้ว
นี่ครับ
ไม่เป็นไร
เป็นคันที่ระดมกันมานะครับ
แล้วแต่ แอร์เย็น
มากันเพียบเลย นะครับผม
ห้องพักครูแอร์เย็นมาก
ก็มีรถด่วนมา3คันนะครับ
เบียร์นี่กินได้ไหมครับ
โอเค
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวรอเขาโปรเซสกันเสร็จนะครับผมก็
เดี๋ยวพาไป ทำอันที่กินได้เปล่า
ผมบอกเลยว่าหมอคนนี้เป็นคนดีมากเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยว
เลื่อนตำแหน่งให้เขาเลยก็ดีนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ตำรวจจับเลยนะไม่
นะครับเป็น
แต่ถ้าสนใจนอกรอบได้นะครับ
เดี๋ยว ตำรวจจับล่วงหน้าเลยตำรวจเนาะ
อะไรผม process อยู่
ต้องไปห้องดับจิตแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสิ
โอเคครับ รอเขา process กันเสร็จนะครับผมก็ช่วงนี้ก็คุยกันเขาสอนอะไรกัน
ผมล้อเล่นเฉย
ยังไงก็บอกไว้เป็นประสบการณ์และกันของ
นะครับโอเคครับ ตัดครับ ครับตอนนี้ หมอคนหนึ่งนะครับ ต้องกลับไปช่วย civilian นะครับ ที่เซิร์ฟนะครับผม
พวกคุณครับ
ก็มีคนตำรวจไปด้วย1คนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมาอีกรอบหรือเปล่า นะก็เหลือแค่นี้ครับ <laughs> เป็นครอบครัวเล็กๆนะครับผม ก็มาช่วยผู้เล่นนะฮะ ไปละ โอเคครับ มาแล้วครับ ว่าไงนะฮะ
ครับผมไปส่งตลาดหน่อยครับ
ได้ครับได้
ขอบคุณครับ
นะครับ ก็ตอนนี้ครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ก็ <laughs> ตะกี้นี้ก็ผิดนะครับ ตอนนี้ครับก็มาขายกันแล้วนะครับผม ก็ถือว่าภารกิจของพวกเราเสร็จสิ้นนะครับผม ก็ตอนนี้ครับไปส่ง คนนี้ที่กลาดก่อน นะครับผม ชาร์จ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม น่าจะพูดว่าขอบคุณนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับผม ไป เราไปดูดีกว่าครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ ก็นะครับหมอ A10 อะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยเป็นหัวหน้านะครับที่จะพา พวกเขานะครับเนี่ยพวกผู้เล่นใหม่เนี่ยมา ขายของสอนผู้เล่นใหม่เล่นนะครับ
ว่าธนาคารอยู่ตรงไหนในแมปนะฮะเป็นจะเป็น
ก็ สุดยอดมากนะครับผม
บ้านหลังเล็กๆนะฮะ ในแมป
ตอนนี้นะฮะ นี่ครับ
ใช่ครับผม
เป็นผู้ดำเนินการทุกอย่างนะครับ
เล็กมากเลย
เป็นไงบ้างครับ เรียบร้อยดีไหม
โอเคดีครับผม
ราคาขึ้นแล้วหมอ
เดี๋ยวคุณเพเยอร์กับคุณบาโวผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมฮะ SS ด้วยครับผม
ครับครับได้ครับ นี่ครับก็มีผู้ที่ขับผ่านมาครับก็ต้องหยุดนะครับ
เอามายืนเรียงเลยเรียงเลยสี่คนสี่คนเรียงเลย
เพราะความดี นะครับ ถ่ายรูปครับถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคครับพร้อมครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ผม
ขอบคุณ SS แล้วก็คุณบาโวคุณเพเยอร์ด้วยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับ
เรื่องนี้ต้อง
ครับผมถ้ามี
ที่ช่วยสอน
ช่วยกันทุกฝ่ายครับ
เรื่องอะไรถาม ได้หมดครับผม ถามได้ทุกคนครับผม
ผมครับผมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับอย่าลืมมารถไปเก็บแล้วก็เอาเงินไปเก็บด้วยนะครับ
นะครับก็การช่วยผู้เล่นใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม ก็ เหมือนโลกจริงเราอะที่เขาว่าการที่แบบ ยังไงดีอะการ ช่วย ไงดีวะ การแบบปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย
เฮ้ยแท็กซี่เพิ่งมาเหรอเนี่ย
ฮะ ฮะแท็กซี่เพิ่งมาเหรอ ไม่ขับช้าจัง
ผมรออยู่ไง ผมคิดว่าพวกคุณไม่ได้มา
แท็กซี่มาช้ามาก
โอ้โหคุณแท็กซี่เอ้ย
เปล่า
มาเป็นปีแล้วครับพี่
ผมรอบนเขาไง
ผมบอกแล้วว่าอย่า
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ผมไม่เห็นพวกคุณ
ไปบนเขาว่า
ผมขับลัดเขามา
ผมเนี่ยผมต้องไปตัดหน้าคุณเพลเยอร์น่ะ
ใช่ไม่
เพราะขึ้นเขามันจะช้ากว่าเดิมครับ
อ๋อว่าแล้วตอนนั้นเห็นขึ้นเขาไงผมก็เลยขึ้นเขาไปดู ไม่เห็นผ่านมาสักคน
แรงม้ามันช้ามากเลยอะ
มันต้องขับบนถนนครับ
ใช่
โอ้โหแท็กซี่เอ้ยพลาดแล้วราคาตก
แล้ว มันลากรถได้ไหมครับ
ก็นะครับ การ
ไม่เป็นไร
เนี่ยทำอย่างเงี้ย เหมือนลดโลกร้อน เหมือนแบบช่วยกันปลูกต้นไม้รักษาโรคประมาณเนี้ยครับ ช่วยเก็บขยะไม่ทิ้งขยะ ประมาณเนี้ย ก็เป็นหน้าที่ของทุกคนใช่ไหมล่ะ ก็นี่ครับ ก็นี่ก็เหมือนกันครับ เป็น ผู้เล่นใหม่ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ได้รับความช่วยเหลือจากทุกหน่วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหมอ ตำรวจ SS หรือแท็กซี่นะครับ ต่างๆนานาครับ เขาก็ช่วยกัน
เดี๋ยว
อย่างเต็มที่นะครับผม
เสร็จแล้วไปไหนต่อครับเนี่ย
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ผมว่าผมจะไป